สบายดีพี่น้องพุทธผู้ทุกคนน้องสุวรรณพี่น้องจ๋าวันนี้เขามาต้มอันต้มปลานิ่น ปลานิ่นแม่น้ำลำสมวกอีกแล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะแพรวาขอใส่เกลือลงก่อนค่ะ ขอใส่เกลือลงก่อนค่ะ ใส่เกลือแพรวาต้มปลาได้แพรวาตะไคร้ใบมะกรูดหอมลงไปค่ะ กระเทียมลงไปค่ะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแต่พี่น้องจ๋าแพรวาจะเอาปลาลงไปด้วยนะคะเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามแพรวาก็เลยต้มไปได้เรียบร้อยค่ะเกลือก็เลยใส่ไปแล้วค่ะ จะได้แป๊บนึงนะคะให้ปลาเพิ่นนั่นลงเรียบร้อยก่อนค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุงเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงนะคะหม้อเดือดเลยพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแพรวาจะเอาไอ้เดี๋ยวแพรวาจะตักฟองออกก่อนค่ะแป๊บนึงนะคะ ฮะต้มปลานิลยักษ์ ทำไม ปิด ปิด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 ประตู
อยากให้เอาอย่างไรอยากให้ได้สูงไม่ตก
เดือดเลยพี่น้องคะเดือดบักบักเลย แพรวาจะเอาไอ้อันนี้ใส่ค่ะเอาเอาพริกที่หั่นลงไปค่ะเนาะ นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะปรุงกันเลยค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะนิดหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะจะใส่รสดีค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ นี่ไง ต้มยำปลานิลแม่น้ำหรือว่าต้มยำต้มต้มส้มเนาะค่ะเนาะต้มเปรี้ยวต้มส้มนะคะ แป๊บนึงค่ะให้หม้อเดือดแล้วทำมาซีมกันค่ะแป๊บนึงนะคะ แต่พี่น้องที่เด็ดอยู่นี่ ผักกระแยงค่ะ ใส่ผักกระแยงนะคะตัดข้าวนะคะข้าวเดียวหมดค่ะ ต้มยำปลานิ่น ต้มส้มปลานิ่นใส่ผักกระแยงค่ะพี่น้องค่ะหอมห้วยเลยค่ะ ต้มนานกับอะไรเด้นี่ปีอันเปื่อยค่ะ ปลาแม่น้ำจ้ะปลาเอน้ำลำสมวกอ่างลำสมวกค่ะ หอมคักพี่น้องเอ้ยหอมคัก จะให้มาได้กินน้ำเด้เนาะ อืม อร่อยอร่อยพี่น้องค่ะเดี๋ยวแพรวาขอใส่อัน รสดีหน่อยนึงค่ะเออใส่เกลือหน่อยนึงค่ะแป๊บนึงนะคะใส่รสดีลงไปแล้วนะคะ ก็คือจบแล้วค่ะนี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือจบโรงเรียนจีนเอาต้นหอมผักชีลงก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ เทโจกลงเลยนะคะ ต้นหอมผักชีผักชีไว้เรื่อยค่ะ เรียบร้อยจบบริบูรณ์นะคะ ใส่อันหอมหอมใหญ่ลงไปอีกเพราะว่าหมักใส่ได้หลายค่ะมันหอมดีมันแซ่บดีค่ะ นี่ค่ะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แซ่บพี่น้องเอ้ยทั้งแซ่บทั้งหอม เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกันด้วยนะคะเนาะแป๊บหนึ่งนะคะตักใส่ถ้วยกันด้วยค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ เริ่มเปิดคลิปพี่น้องเอ้ยแป๊บหนึ่งค่ะตักลงไปแต่ตอนหนึ่งเริ่มเปิดคลิปค่ะ หอมค่ะ ให้พี่อยากให้พี่ยู่ไม่กินได้ยินได้ร่วมน้ำกันแน่นอนพี่น้องเนาะ ตอนหัวค่ะนี่ หัวปลา จะตอนเนื้อก่อนค่ะ ให้พ่อใหญ่ตักขาพ่อใหญ่ นี่เลยค่ะพี่น้องเอ๋ยนี่เนื้อขาวจนพลมั่นคักได้พี่น้อง มั่นคักเลยค่ะ นี่ อายออกหุยๆเลย หอมคักพี่น้องหอมผักกระแยงค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ เนื้อขาวจนพูนเลยสดๆเลยพี่น้องดิน ตามๆเลยค่ะ ตักไว้ใส่ สดน้ำมันฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมาสดน้ำมันฮ้อนลงคอน้ำแพรวาพี่น้อง จ้าพี่น้องมามาสดน้ำมันฮ้อนน้ำแพรวาค่ะพี่น้องค่ะพ่อดงข้อค่ะแดดซองค่ะ นี่ค่ะ แล้วกันเด้อ สิลองซีมก่อน หอมห่วยห่วยหอมผักกระแยงพี่น้องเอ้ยปลากับมันคัก อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก สอกเปรี้ยวจังหน่อยค่ะ มันจังแซ่บ ตัดข้าวแล้วค่ะข้าวเดียวหมดค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินน้ำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลานิล แม่น้ำอ่างลำสมอค่ะ ต้มปลานิลอ่างลำสมอค่ะมามาค่ะมากินน้ำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ จะแซ่บบ่ค่ะ แดดกระซองหุ่นอายก็ออกหุยหุยเลยค่ะพี่น้องค่ะ ควันออกหุยหุยเลย เนี่ยขาวจานพานเลยค่ะ มันห่อนเป็นอะไรลืดๆอยู่ มาสดให้ว่าคนละคำสองคำค่ะนี่ตอนมะขาม สดก็ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ พ่อใหญ่ได้หมักเปรี้ยวๆพอดี แซ่บคัก เข้มข้นค่ะ อันพ่อใหญ่ได้กินรสจัดๆความหมายกินเปรี้ยวๆนะเป็นแบบว่า ก็บ่เปรี้ยวคักปานนั้นความหมายน่ะต้มปลามันต้องออกเปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่เปรี้ยวมันก็บ่แซ่บนะ นี่แน่หมอของเฮาพี่น้องค่ะนี่ ผักกะแยงเฮาตอนปลา ปลาตัวนี้ร้อยสามสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อแปลว่าซื้อมาร้อยสามสิบบาทค่ะ เพิ่นนั่นเอามาส่งถึงเฮือนเด้อันของอีแม่โฮมจ้ะ ของแม่โฮมแม่นพี่เป้ยค่ะ เพิ่นเอามาอันขายให้มื้อก่อนเพิ่นเอามาให้โลอันตัวนั้นร้อยห้าสิบค่ะ มื้อเช้าเพิ่นเอามาให้ดินตามตามให้ว่าก็บ่ได้ถ่ายเห็นดอก ก็เลยอันเฮ็ดได้มาสดๆก็เลยต้มเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันถ้าบ่หามันตายมันก็บ่สดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนั้นบ่ค่อยสดปานใดแพรวาได้เอามานึ่งได้เอามาทอดกินค่ะ มื้อนี้แพรวาได้เอามาต้มค่ะต้มใส่ผักไอ้ต้มยำ ต้มยำใส่ผักกะแยงต้มส้มใส่ผักกะแยงอะค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อค่ะ มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อหม้อบักใหญ่เด้อค่ะ โตบักใหญ่ๆเด้อมื้อนี้โตอ้วนปลาแม่น้ำน่ะอ้วนๆพี่น้องค่ะปลาอันนั้น เพิ่นหากินตามธรรมชาติค่ะปลาอันน้ำอ่างค่ะอามละอามลังลำสมวกค่ะ เนาะค่ะ แซ่บเลยค่ะพี่น้องค่ะมามาค่ะมาสดนำแพรวาคนละ คำสองคำเขาก็หุงเรียบร้อยแล้วค่ะมาค่ะ มาตั้งอัน มากินนำแพรวาได้ค่ะเด้อพี่น้องเด้อตักข้าวคนละจานละจานมานั่งกินนำแพรวาค่ะ นะคะ แซ่บคักเด้อพี่น้องค่ะผมดูว่าอายออกห่วยๆค่ะ จากคลิปนี้ก็มีอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะพี่น้องถือว่าเบิ่งคลิปแพรวาเขาผู้คมเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะจะเจ็บอย่าไข้มือใส่ร้ายจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังมาติดตามนะคะเขามาเดี๋ยวถามแพรวาจะเด้อเดี๋ยวแพรวาก็ไปหาเบิดทุกคนจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆจ้าแพรวาน่าสิลงบันละคลิปเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เพราะว่าคลิปมันบ่แพรวาบ่ค่อยได้เฮ็ดเด้อ แล้วก็ <coughs> ขอบคุณเนาะค่ะเนาะมีพี่คนหนึงเพิ่นมาอั่นมาคอมเมนต์ว่าอยากอยากให้แพรวาเฮ็ดคลิปแบบเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะแพรวาก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งให้เด้อ เด้อจ้ะพี่เด้อแพรวาเบิ่งให้เฮ็ดให้เบิ่งแล้วค่ะ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้จ้าบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ